แม่จิตยังไม่เห็นเลยช่วงนี้ มองกล้องนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง บอกแล้ววันที่16
ก็ลงร้านก็เปิดร้านหมูกระทะเลยนะ พาไปฉลอง
ไปไป
ได้
เขาเปิดร้าน
ใช่ใช่
เขาเปิดร้าน
อาหารตามสั่งด้วยอะไรด้วย
อ๋อได้ค่ะพี่ชัยพี่ชัยพี่เขาอยากถ่ายรูปด้วยแต่ว่า
Yes.
지금 사진 찍어주세요.
She is Lee. Yes.
지금 사진 찍어.
ได้ค่ะได้เข้าไปถ่ายพี่ชัย
จากเกาหลีใต้ เรียกทูต เรียกท่านทูต
지우야 사진.
ขอบคุณค่ะ
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you ครับ
แม่เล็กแม่เล็กถ่ายรูป
พี่ชัย นั่นเนี่ยแม่ชลธิชา
นี่
ถ้าแมวท้องอยู่ต้องรีบถ่าย
อันนี้ก็แมว อะไรพี่ อันนี้คือข้าวแมวเราพ่อค่ะ
ถ้าแมวอยู่ก็ต้องรีบถ่ายนะ
ป๋ามาแจกป๋ามาแจก
ต้องขมแมวคู่ขมแมวด้วยต้องขมแมว
อันนี้แมว
เอางี้เอางี้เอาหันเอาท่านี้เอาท่านี้
เขาแมวไม่ลงแล้วโอ้ยลงลงเยอะเลย
ลงเยอะเลย
ลงเยอะเลย
ขมแมวอีก
เยอะเยอะเลย
ไม่ถ้าอยู่กับหนูไม่เกิน3 ชั่วโมงพ่อต้องบอกว่ากูกลับแล้ว
เสร็จยังจะถ่ายรูปรวมแล้ว
ยังได้ถ่ายเลย
นี่ขนาดสายหน้าห้างนะเนี่ย อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้
พูดอย่าพูดอย่าพูด ถ่ายรวมถ่ายรวม
ตอนนี้เหมือนไม่มีใครถ่ายรูปเลยอะโอเค
มาอยู่แล้ว
เอาแมวยังพี่ชัยอ่ะ แหมหล่อเลย หล่อเลย
พี่ชัย
ต้องตอบ
มาตามพี่กรณ์ดีกว่า
ไม่มานะ
โอ้ยเขาหล่อแล้วเดี๋ยวนี้
ถ่ายรวมถ่ายรวม
ถ่าย ถ่ายรูปรวมเร็วถ่ายรูปรวมมากล้องไหนกล้องใครกล้องพี่ชัยกล้องพี่กรณ์กล้องใครอ่ะ
ดีๆอ่ะ
จำได้หมดแล้วว่า
หมด
มารูปรวมจ้าพ่อ
ลองเบิ่งเด้อ
พ่อน่ะยืนได้นะพ่อพ่อน่ะยืนได้ ใช่พ่อยืน
เรา
เดี๋ยวลูกยังคุกเข่าคานุมาเนี่ย
เอาแต่เอาน้องแอมแล้วก็ แอมแอมเบิ้ง ขอท่านี้ได้ไหมอ่ะขอเยี่ยมหน่อยได้ไหมคะ
ก็สุนิทบอกหนาวใจในงาน
มันคุยอยู่สองเพลง
พ่อพรุ่งนี้ฉ่ำวันนี้หนู
กินข้าวแซ่บนี่เองเลย
อะไรนะ
กินหวังกิน
เนี่ยแล้วว่ากินเนื้อนิดเดียวคืนหมดเลย
เอาแล้ว
แล้วพ่อ
รู้จักอ่าน